สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบรรทัดคือเก่านะครับมื้อนี้ก็พาเข้าครัวเราแล้วครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสนะครับ มื้อนี้พามาเฮ็ดอาหารสิงโตมื้อนี้คิดอยากนะครับนี่ ได้เนื้อมานิดนึงครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันนะครับผม นี่เลยครับผม เนื้อสดๆนะครับเนี่ย ได้มานิดนึงครับเฮ็ดกินผู้เดียวแซ่บๆนะครับผม เนี่ยครับเครื่องปรุงสิมีตามนี้เลยครับนี่ก็สิมีพริก ผงนัวครับเกลือกับน้ำปลานะครับ แต่มื้อนี้ผมสิเฮ็ดบ่แม่นก้อยขมนะครับสิเฮ็ดแบบก้อยมะนาวหอมๆนะครับนี่ในมะนาวมาสองหน่วยครับผม นี่ก็ต้นหอมผักชีแล้วครับนี่ มื้อนี้สิบ่ก้อยขมนะครับบ่ใส่เลือดพร้อมนะครับผมนี่ข้าวคั่วได้ครับนี่ข้าวคั่วหอมๆมาจากบ้านนะครับผม คั่วเองหอมๆครับ เนี่ยครับ เครื่องปรุงเราบ่หยังหลายครับปลาแดกก็บ่ต้องใส่นะครับผม นะครับ มาครับมาเฮ็ดนำกันเลยครับผม นะครับ ตอนแรกซอยบางๆนะผมบ่ฟักนะครับกินผู้เดียวบ่ฟักนะครับซอยเอานะครับ ปกติผมกินก็แบบว่า ใส่เลือดแล้วก็ขมๆนะครับ มื้อนี้ลองเฮ็ดแบบใหม่เบิ่งนะครับผมมันจะแซ่บบ่ แต่ว่าผมบ่เคยกินนั่นล่ะ แต่ว่าผมก็บ่ค่อยมักดอกครับแบบนี้ แบบเปรี้ยวๆแบบส้มๆแต่ว่าจะลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนนะครับมื้อนี้นึ่งข้าวใหม่ๆ นะครับ ข้าวเหนียวใหม่ๆนะครับหอมๆส่ำนี้ครับ หลายเด้อครับเนี่ยกินผู้เดียว เดี๋ยวผมขออนุญาตซอยก่อนก็แล้วกันนะครับผม นี่ครับ ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ ต่อไปมาปรุงนำกันนะครับนี่ ใส่พริกก่อนนะครับนี่ ใส่มักเผ็ดก็ใส่หลายครับผม นี่ แบบนี้พอครับ เอานิดนิดนึงครับผม นี่ครับผม นี่ใส่ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วหอมๆเลยครับนี่ ใส่เข้าไปครับผม มันอาจจะแห้งๆจักหน่อยเพราะว่าบ่ได้ใส่เลือดนะครับนี่ นี่ครับ ใส่จักหน่อย นะครับ ใส่เกลือเพิ่มรสชาตินิดนึงนะครับ พอครับ ต่อไปขาดบ่ได้ครับผม ผงนัวนะครับ ใส่ลงไปครับผม ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ อุ้ย เปิดปากกว้างโพดครับผม นะครับ ใส่บักนาวนะครับ ต่อไป ผมบ่ทันได้ปาดบักนาวอยู่ เดี๋ยวปาดก่อนครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม แค่นี้ เอาใส่อีกนิดนึง เดี๋ยวพอก่อนครับผม เดี๋ยวสิชิมเบิ่งก่อนว่ามันสิแซ่บบ่ คันมันบ่เปรี้ยวก็ใส่อีกทีหนึ่งครับ ใส่น้ำปลาอีกครับผม นี่พอครับผม เป็นจั่งซี้ล่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ครับนี่ อันบักนาว บักนาวนี่ เฮ็ดแต่ก้อยขมครับผม เนาะ มันบ่เข้ากัน ผมใส่แบบนี้ได้ก็แล้วกันครับผม บ่เข้ากันนะครับ นี่ ไม่บักนาววะนี่ แต่ว่าหอมนะครับ หอมข้าวคั่ว หอมบักนาวครับ เดี๋ยวผมสิใส่ผักหอมก่อนจั่งซิมนะครับผม นี่ผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับผม ตัดออกก่อนครับ หมดเลยครับผม ไอ้ใส่บักนาวที่ผมบอกเลยว่าผมบ่เคยเฮ็ดนะครับ ผมบ่ถนัดปานใดนะครับ แบบใส่ขมๆ นี่ โอ้ย ถนัดครับผม ผมตายบ่เรื่องเลยแหละครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปครับผม ผมใส่อันนี้คือเก่าแล้วครับ นะครับ ผมขออนุญาตชิมมันก่อนนะครับผม นี่เข้าเนื้อบ่เนาะ แบบนี้ แซ่บคือเก่าครับผม ส่ำนี้ครับ แต่ว่าขาดเผ็ดนิดนึงนะครับ ผมใส่เป็นลูกโดดก็ได้ก่อนนะครับ แซ่บอยู่ครับนี่ แซ่บคนละแบบนะครับ มันก็แซ่บแบบนึง อันนี้ก็แซ่บอีกแบบนึงนะครับ ใส่เป็นลูกโดดกันแล้วกันนะครับ ใส่ไปครับผม เนี่ย นี่พ่อครับผม ใส่ถ้วยเลยครับบัดนี้ ใส่หมดแล้วครับ กินผู้เดียวครับผม โอ้ย หอมนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้ย หน้าตาครับผม เป็นตาแซ่บคือเก่าแล้วครับนี่ มาเด้อครับ มาแซ่บๆนำกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้ายนัสนำเด้อครับผม เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ อ้ายนัสเสียไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ